สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องในเขตเทศบาลกู้ท่าน สวัสดีวันอาทิตย์นะครับคิดว่าก็ต้องรบกวนพ่อแม่พี่น้องหน่อยนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นภาวะที่จะต้องแจ้งข่าวให้กับพ่อแม่พี่น้องเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็เรื่องของการแก้ปัญหาตัวนะครับฉะนั้นก็ต้องขอสุมาอภัยที่จะต้องรบกวนพ่อแม่พี่น้องในวันอาทิตย์ซึ่งส่วนใหญ่ผมก็จะออกทุกวันอยู่แล้วในช่วงสถานการณ์ที่น้ำท่วมแต่ตอนนี้ถึงทีมผู้บริหารทีมพนักงานเป็นไข้กันหมดต้องรักษาเนื้อรักษาตัวกันทุกคนนะครับแต่ก็ต้องมาดำเนินการตราบใดที่น้ำยังมีปัญหาอยู่ฉะนั้นในวันนี้เองนั้นผมอยากแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านที่ตะวาที่เราได้แจ้งว่าจุดอื่นเนี่ยเดี๋ยวจะไล่เป็นจุดๆให้กับพ่อแม่พี่น้องหน่อยว่าจะได้เข้าใจได้เห็นภาพถึงเมืองชุมชนถึงหมดเรามี17ชุมชนอ่ะเฉพาะมีผลกระทบนะครับไก่แก้วตอนนี้ไก่แก้วเรียบร้อยถึงหมดละจังก้องซึ่งสูบจังก้องนะเราก็เดินเครื่องตลอดเพื่อให้น้ำมันลดอยู่ในระบบต่อถ้าฝนลงตกเข้ามาเนี่ยฝนตกลงเข้ามามันก็สามารถจะฮับน้ำให้กับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านในเขตไก่แก้วตั้งจังก้องได้ครับแล้วก็ให้ส่วนหนึ่งสมัยยังหลวงที่ฮับน้ำจากวัดจังก้องตัวเองตัวบริเวณท่าบุญตันเราก็มีการสูบน้ำออกตลอดเพราะว่าสูบพ่องพักพ่องเพราะว่าน้ำมันอยู่ในคูฉะนั้นเราก็ต้องเช็คระดับตลอดเพื่อสำหรับฝนตกละตอนนี้เรา3-4ชุมชนเนี่ยเราเพื่อสำหรับฝนตกถ้าฝนตกเข้ามาน้ำมันจะได้เข้าต่อระบบได้มันก็จะได้บ่ถนนในการเตรียมพร้อมครับแล้วก็ส่วนของที่บ้านต้าหลังโอทาวอะไรต่างๆเนี่ยตอนนี้เราจัดการเอาน้ำออกพื้นที่เรียบร้อยหมดละซึ่งเราก็เก็บสูบ ตัวอย่างตัวเพราะว่ามันโยงถึงที่สูบที่ต้านางเราก็ยังสูบออกตลอดเพื่อรองรับน้ำฝนที่บ้านตาและแห่งส่วนหนึ่งในส่วนของหนองจามตอนนี้หนองจามเนี่ยเราก็ ย้ายสูบละเพราะว่าหนองจามเนี่ยมาระดับสูบน้ำแห้งหมดละบริเวณในส่วนของหนองจามทั้งหมดเราแก้ปัญหาเพื่อเรียบร้อย เสร็จเนี่ยเราก็จะเตรียมสูบน้ำสแตนบายไว้ในหนองจามซึ่งทางเทศบาลเองผมเองก็ไปเช็คเรื่องของสูบไดโวสูบน้ำอย่างต่างๆเพื่อเตรียมถ้าฝนตกมาอย่างมามันหับน้ำบปอเขาก็จะเตรียมสูบน้ำไว้ให้กับจุดนั้นในการเตรียมตอนเนี้ยการวางแผนคือเตรียมรับน้ำฝนละในส่วนของชุมชนที่แก้ไขปัญหาได้เซตในส่วนของชุมชนจามทีวีกับ ชุมชนมหาวันที่อยู่ตั้งหลังนะครับผมเข้าไปเช็คละซึ่งมันจะเป็นน้ำนา น้ำมันก็จะเริ่มเน่าบางส่วนมันขึ้นลงขึ้นลงตามสภาพแต่ถ้าน้ำปิงเนี่ยเริ่มลดลงในส่วนของเมืองอะไรอย่างต่างๆมันก็จะลดลงตัวลำเมืองไป ในส่วนนี้เพราะว่าแต่ว่าผมเข้าสำรวจนะครับเพราะว่ามหาวันจามเทวีได้ไปเห็นบ้านว่าขึ้นอย่างบ้านอังบัวซอย10 10 12เนี่ยผมเข้าไปดูละเพิ่นก็บอกลดตามสภาพในส่วนนี้กลางวันลดกลางคืนมาละนะครับก็ต้องสูบออกครับอันนั้นก็ในการเป็นภาพรวมแต่สิ่งที่หนักที่สุดทุกคนในส่วนของบ้านหลวยถึงแม้ว่าระดับน้ำมันจะสูงจากนอกได้สูงขนาดอะผมไปวัดแล้วเหลือประมาณ60เซนตอนนี้มันประมาณ6เมตรระดับน้ำมันก็เริ่มลดลงหน่อยแต่ระดับน้ำนอกกับทางในเนี่ยเมตรปลายฉะนั้นกำแพงเฮาก็ต้านทานนะครับในส่วนของบ้านหลวยเนี่ยผมไปดูแล้วเนี่ยมันจะพาเหี่ยวแขกมันจะลึกที่สุดแต่ซอย12เนี่ยเทศบาลเองก็ตั้งไดโวไว้ตลอดแล้วก็มีข้างบ้านควรเราก็ตั้งสูบน้ำของอบจ.ไว้สแตนบายไว้ในส่วนนั้นเพื่อป้องกันลงจุดนั้นน่ะในการที่จะฮับน้ำเตรียมถ้าฝนตกมาเราก็จะต้องเตรียมฮับน้ำฝนละแต่ส่วนของสูบที่ประปาเราก็สูบตลอดเพราะว่าตอนนี้เช็คระดับน้ำประมาณ 5.93 คือประมาณ6เมตร ง่ายๆฉะนั้นมันจะมี2จุดใหญ่นะครับที่แจ้งพ่อแม่พี่น้อง ผมเองได้เข้าไปเช็คสำรวจพื้นที่ส่วนของสนามกีฬาสันดลอมถึงหมดผมอู้กับท่านนายกต้นธงว่าไม่เดียวมันสภาพบ้านเมืองมันเปลี่ยนนะฮะกูเตื้อเนี่ยทางเทศบาลเองเขาก็สามารถสูบออกซอย6ครับน้ำมันอย่างจบน้ำมาขนาดนี้เขาก็สูบออกกำเดียวนะเสร็จละประมาณ 7-8 ปีก่อนจำได้ว่าครับถ้ามันนองมา เขาก็ระบบสูบน้ำก็ทำงานแต่ไม่เดียวเนี่ยตังเจริญบ้านจัดสรรเนี่ยอย่างต่างๆตังต้นธงเต็มเลยบอกว่าตังอรพินเข้าไปเถอะถ้าไปทางหลังนะเต็มหมดเลยไปถึงเทศบาลตำบลต้นธงผมไปสำรวจอยู่ถึงหมดอ่ะไม่เดียวน้ำระหว่างสันดลอมกับต้นธงอ่ะมันจะเป็นอยู่ด้วยกันน้ำสองอันเนี่ยมันจะเข้าข้ามไปข้ามมาด้วยกันหมดเพราะตอนเนี้ยผมไปดูแล้วเนี่ยสูบต้นธงเนี่ยเปิ้นก็เร่งสูบที่ประตูน้ำเปิ้นแล้วก็เปิ้นก็มาขอยืมสูบเขาไปช่วยทางเทศบาลเองเขาก็เตรียมสูบให้เปิ้นนะครับตอนนี้กำลังเช็คทีแรกนึกว่าไปตั้งแต่มาพอดีเครื่องมันสตาร์ทไปเช็คปั๊มอะไรต่างๆคิดว่าวันพุธก็คงจะเรียบร้อยก็ต้นธงก็จะย้ายเขาก็เข้าไปเสริมตั้งต้นธงเปิ้นแต่ในส่วนของเฮาเนี่ยบ้านยู เขาใจสูบ3เครื่อง พักพ่องสูบตัวอย่างตัว เขาก็ดึงจากชุมชนสันดล้อมตรวจสอบมาละมันก็เริ่มแห้งช่วงนี้ก็จะเอากระสอบทรายที่ตึกซอย6อ่ะออกเก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้นะครับฉะนั้นปัญหาก็คือในส่วนของสันดล้อมเพิ่นก็บอกว่ามันเริ่มเน่าละใช่ถูกต้องเพราะว่าอย่างน้ำมันนิ่งมันจะมีอย่างเดียวก็คือสูบเข้าอย่างเดียวแล้วก็น้ำมันเหมือนจากเหมือนจะแซ่เนี่ยมันเข้ามาฉะนั้นเทศบาลเมืองลำพูนกับเทศบาลต้นธงเนี่ยก็ต้องช่วยกัน ในการสูบ เปิ้นก็สูบเต็มที่เดี๋ยวก็จะยืมสูบเฮาไปเฮาก็ส่งเข้าไป นะครับแล้วก็ในส่วนของเฮาเองอ่ะในส่วนของมันยูอีก3เครื่องผมเองก็ไปเช็คดูตลอดเพราะว่าสูบไฟฟ้าอาจจะต้องหยุด เป็นส่วนพ่องนะครับเพราะว่ามันเศษอย่างต่างๆแล้วก็บางหัวกะโหลกของสูบใหญ่เนี่ยเปลี่ยนกันเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาก็คิดว่าน้ำฝนมันเติมเข้ามาในส่วนนี้มันก็จะค่อยๆลดน้ำลงในส่วนของสันล้อมทั้งหมดนะครับที่แจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องให้ตั้งเข้าใจนะครับว่าสภาพมีเดียวมันเปลี่ยนแต่ก่อนเนี่ยมันเป็นทุ่งนาทั้งหมดแถวบ้านจัดสรรเลยซอย8ซอย9ไปล่ะโรงเรียนอรพินก็ใหญ่ขึ้นถมที่ต่างคนก็ต่างถมที่ขึ้นไอ้อย่างขึ้นของเขาเป็นต่ำไปแล้วก็ทุ่งนาก็มีฉะนั้นการบูรณาการร่วมกันเนี่ยในอนาคตเนี่ยเราก็จะต้องมาอู้กับตั้งต้นธงละว่าถ้าน้ำมาขนาดนี้เราจะต้องตั้งสูบกระบวนการจะใดอย่างจะใดในการบริหารจัดการร่วมกันอันนี้ก็ต้องแจ้งให้กับ พ่อแม่พี่น้องชาวบ้านได้เข้าใจว่าอันนี้มันคือเรื่องของธรรมชาติแล้วก็เรื่องของความเจริญซึ่งไอ้ความเจริญใหม่ๆที่เข้ามาในส่วนนี้มันก็ถมติ๊กๆอ่ะดูฝั่งเวียงยองได้หมู่บ้านใหม่ ถมเต้าที่กับถนนเลยแต่ส่วนของที่มาได้ถมน่ะท่วมหมดตลอดแนวหมู่บ้านจัดสรรใหม่ขนาดเตรียมไว้นะครับทางหลังแถวรถไฟเรียบเนี่ยบางบ้านบางจัดสรรบางหลังก็จมกับน้ำถ้วยอันนั้นก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นแต่ในส่วนของอันนะครับที่ทางเทศบาลเองกับในส่วนของชุมชนสถานีรถไฟ ตอนนี้ผมก็เจอท่านนายกเมืองง่าแต่เช้าเขาก็อู้กันน้ำจากเมืองง่าเมืองง่านี่มันก็สูบสองสูบที่กาดเมืองง่าถ้าเพิ่นบ่สูบเนี่ยกาดเพิ่นเรียบร้อยเลยฉะนั้นเพิ่นเร่งสูบออกน้ำมันก็จะจากปุ่นอ่ะปิงห่างมันถูกดันจากเหมืองกระแสดันจากน้ำปิงตัวเข้าปิงห่างฉะนั้นเข้าปิงห่างมันก็จะทะลุ ของเฮาอ่ะเข้ามาในชุมชนสถานีรถไฟเลยตอนนี้ก็เป็นจุดหนึ่งเหมือนกันว่าเทศบาลเมืองลำพูนกับเทศบาลเมืองง่าต้องอู้กันเฮาจะช่วยกันจะได้ โดยเฉพาะตอนนี้เทศบาลเองก็ไปตั้งสูบที่สะพานดำละเอาก็เปิดเพราะว่าที่ท่านมีประตูน้ำถ้าน้ำกวงรถประตูน้ำก็จะเปิดออกน้ำจากบริเวณบอกว่าสถานีรถไฟ เมืองง่ามันก็จะลงที่ท่านตึงระบบจากลำเหมืองที่ข้างทางรถไฟนะจะเห็นได้เลยไปดูเลยนะครับว่าจะมี ลำเหมืองข้างทางรถไฟที่น้ำไหลตลอดเข้าในเขตเฮาซึ่งเฮาก็ช่วยกันดังเมืองง่าก็สูบออกตอนนี้ทางเทศบาลเองก็ตั้งสูบที่สะพานดำแล้วก็เอาสูบแห่งสูบหนึ่งย้ายจากตานางเอาไปให้ช่วยตังเหมืองง่าเปิ้นฉะนั้นต่างคนต่างช่วยกันนะเพราะว่าสองพื้นที่เนี่ยมันติดกัน น้ำมันจะไปไหลให้กันเฮาตามสุดหรอเฮาตามสุดนะฉะนั้นน้ำจากเหมืองง่าจะเข้าเฮาก็ต้องช่วยกันสูบออกเหมืองง่าก็สูบออกในส่วนนี้ก็เป็นการแจ้งให้กับพ่อแม่พี่น้องเรื่องของข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นสถานีรถไฟก็ยังมานักนะครับถ้าเฮาสูบออกก็น้ำมัน ค่อยๆมาปริมาณน้ำมันบาเต่าครับทางสันลอมกับต้นธงอันนี้เป็นปริมาณน้ำนักเพราะว่ามันเป็นแอ่งเลยนะครับอย่างพ่อแม่พี่น้องในส่วนของซอย1ถึงซอย8นะครับสันดลอมลองขับรถไปเถอะท่านจะเลียบพนังไปหิมน้ำกวงไปท่านลงไปที่ทางเทศบาลต้นธงเนี่ยเข้าเกือบไม่ได้ อันนั้นก็ลึกขนาดจากอรพินไปอย่างไปนี่คือข้อเท็จจริงที่มันเกิดขึ้นในส่วนของที่เรื่องของ เมืองที่มันเปลี่ยนไป ฉะนั้นเราจะต้องช่วยกันนะครับว่า ระหว่างสองหน่วยงานเทศบาลเมืองลำพูนกับเทศบาลต้นธงก็จะต้องกู้กันในการวางมาตรฐานเรื่องของสูบน้ำในการแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องเซตเทศบาลเมืองง่ากับเทศบาลลำพูนก็ต้องอู้กันในส่วนของห่างอย่างการต่างๆทั้งหมดอันนั้นก็คือข้อเท็จจริงที่ชี้แจงให้ครับพ่อแม่พี่น้องได้เข้าใจคิดว่าอันนี้ก็คือ สิ่งที่อยากให้พ่อแม่พี่น้องชาวบ้าน ทุกคนนะครับแล้วก็ที่ว่าได้เห็นเหตุการณ์ได้ไปดูได้อย่างต่างๆได้เข้าใจนะครับว่ายิ่งเมืองเฮาเนี่ยมันเป็นเมืองเก่ามันจะเป็นแอ่งกระทะ เฮาสามารถดำเนินการ แก้ไขปัญหาของเฮาเป็นจุดเป็นจุดตอนนี้สูบน้ำทุกจุดก็จะต้องสแตนบายไว้เพื่อน้ำฝนเข้ามาเขาก็จะสูบออกเพื่อแก้ปัญหาให้กับพ่อแม่พี่น้องซึ่งจะเห็นสังเกตที่ผมบอกตลอดนะครับว่าตั้งแต่หนองเส้งสวนดอกพระคงกูเตือมีปัญหาจากน้ำจากลำเหมืองแค่แซ่ขึ้นมาแถวหันหมดอะแต่ตอนนี้มันมีเลยมันไหลลงระบบต่อแล้วก็ท่าบุญตันทั้งหมดแต่สิ่งที่เฮาบ่เคยเห็นเกิดก็คือหนองจามที่ขึ้นท่วมบริเวณหลังศาลากลางกับบ้านจ่าบางส่วนแต่เป็นอย่างนั้นครับเขาก็จัดการให้เรียบร้อยฉะนั้นเหลือสองที่ที่ต้องแจ้งให้ครับพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านได้เข้าใจในส่วนของทางทีมงานของคณะผู้บริหารแล้วก็พนักงานเทศบาลซึ่งวันนี้เขาก็สแตนบายไว้ตลอดแล้วก็ตอนนี้เขากำลังเร่งให้เขาไปเก็บกระสอบทรายซอย6เพื่อน้ำเพื่อจะได้ลงสู่เพื่อไวที่สุดในส่วนของในเขตเทศบาลก็คิดว่าผมเองก็คงจะวิเคราะห์และบอกพ่อแม่พี่น้องทุกบ่ายเรามีการเตรียมมาอย่างพ่องแต่ตอนนี้น้ำกวงลดละก็จะดีหน่อยแต่ถ้า เขื่อนแม่งัดปล่อยมาก็จะต้อง มาวิเคราะห์กันแหมกำเราฝนบลงมาเราก็ยังเตรียมความพร้อมไว้นะครับถ้าฝนลงมาเราก็ ทุกสูบก็จะต้องดำเนินการตัวเองตอนนี้ก็จะเป็นการเช็คอุปกรณ์อย่างทุกอย่างเพื่อเตรียมความพร้อมให้กับเทศบาลเมืองลำพูนนะครับก็ขอฝาก พ่อแม่พี่น้องว่าจะได้ฝากเล่ากันตัวเองกันเดี๋ยวผมก็จะส่งทางเน็ตทางไลน์ทางอย่างต่างๆให้กับพ่อแม่พี่น้องแฮมกำก็ด้วยความปรารถนาดีจากนายกบุญครับผมพบกันวันพุธครับในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นที่อัปเดตปัจจุบันครับผมสวัสดีครับ